ดูกลัวไหม กลัวไหมหรือไม่กลัวไหม กลัวป่ะ
รถเมล์รถเบนซ์ channel
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาบุกสถานีไดโนเสาร์ที่โรบินสันฉะเชิงเทรานะคะ มาสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้กับเด็กๆกันค่ะ ซึ่งงานเขาจะเริ่มตั้งแต่ 24 กันยายนนี้ถึง 4 ตุลาคมนี้เท่านั้นค่ะ ตอนนี้เราก็มาต่อคิวซื้อบัตรกันนะคะ
วันนี้เราก็จะมาดูไดโนเสาร์
มาดูอะไร
ไดโนเสาร์
เอาแล้วมีเด็กเดินร้องไห้ออกมาด้วยอะ
เป็นขา กลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัว
แต่ว่ามันจะร้องไห้
เฮ้ยร้องไห้ได้ยังไงพี่เมย์กลัวไหม
ไม่น่ากลัวมั้ง
Okay.
กลัวแม่กบ แม่กลัวไหมคะ กลัวค่ะ พี่ปัด พี่ปัดกลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัว ใกล้ได้ดูแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก่อนเข้านะคะ จะมีมาตรการ การ์ดอย่าตกจ้า
ครับผม
เว้นระยะ
ราคาบัตรนะคะ เด็ก 30 ผู้ใหญ่ 70 ต่ำกว่า 90 เซนบุคลากรทางการแพทย์หรือคนพิการเข้าฟรีค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะคะ
มาดูทีละตัวแล้วเบน โอ้โหตัวเลย
แม่จะฉีดน้ำ
เบนดูมันจะฉีดน้ำหรือเปล่า
พ่นน้ำ
ฉีดน้ำหรือเปล่า พ่นน้ำด้วย
ตกใจ
อะไรนะ
ตกใจเลย
ทำอะไร เมื่อกี้มันทำอะไร
พ่นน้ำ
พี่เมย์เข้าไปถ่ายรูปในไข่ไหม เดี๋ยวแอบดูคนขี่ไดโนเสาร์ก่อน ขี่เปล่า เมย์ดูมันทำอะไรนู่นเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย สู้เลยอะเราเป็นสู้
แม่มันไม่พ่นน้ำใช่ไหม
ไม่พ่นตัวนี้ไม่พ่น อันนี้ชื่อว่าอะไร เวโลซีแรปเตอร์
แม่แล้วทีเล็กอะ
ไปดูทีเล็กตัวไหน
ทีเล็กอยู่ไหน
ไหนไปดูตัวใหญ่ดิ
อันนี้โอ๊ย ไม่ยืนตรงนี้ไหมเป็น ตัวนี้ไม่ใช่
นี่ชื่อว่าอะไร
มาลาซาโล โลโล
กลัวเปล่า
ทำไมตัวนี้มันไม่เห็นขยับเลยล่ะ แลบลิ้นใส่อ่ะ
เฮ้ยตัวไหนร้องวะ
แม่จ๋าไปดูตัวนู้น
ตัวนี้ร้อง
มีไข่ด้วยค่ะ แม่จ๋ามีไข่มันด้วยลูกด้วยแม่ตัวนี้มันชื่อว่าสเตโกโซลัส
ไหน อ๋อมีไข่ด้วย อันนี้ชื่ออะไร
สเตโกโซ
อ๋อมันก็จะขยับได้อย่างนี้ ว้าย
เขาจับมันได้ไหม
กลัวไหมฮะ จับไม่ได้เขาไม่ให้จับ
แล้วไปดูตรงนู้นกัน
เขาไปขี่ไดโนเสาร์กันแล้วไปทีละตัว อ้าวโรเบนตัวนี้เป็นอะไรอ่ะ ตัวนี้เป็นอะไรอ่ะมาดูดิ มันเป็นอะไรอ่ะ
มันป่วยมันตาย
มันตายเหรอ เฮ้ยมาดูดิมันเป็นอะไรมาดูดิ
แม่จ๋า
เฮ้ยตัวนี้เป็นอะไรอ่ะ เฮ้ยตัวนี้เป็นอะไรอ่ะ
ตาย
ตายเหรอ มันเป็นไร
มันตายค่ะทุกคน
บอกดีว่าหนูเจออะไรบ้าง บอกดีทุกคนดีว่ามันเป็นอะไร
ไดโนเสาร์มันตายค่ะ ทีเลต้า ทีเลต้า อันนี้ชื่อว่าไดโนเสาร์คอยาว
เอ้ย ไหนไดโนเสาร์ทำท่าแบบไหน
หางมัน
เหมือนจริงอยู่นะ เหมือนจริงไหม เหมือนจริงไหม ไหนทำท่าแบบมันดิทำยังไง อ๋อ <laughs> กลัวเปล่า
มันจะระวังระวังกัดหัวหนูอะ
ไม่กอดหรอกค่ะ กลัวเหรอ
ตัวใหญ่มากเลยค่ะแม่ แม่ทำตามแล้วค่ะ
โอ้
ทำ
จะแม่ถ่าย
แม่หนูขอสีไดโนเสาร์นะ
เปล่าครับจ้าเอ๋
อยากได้ของ
เติมพลังก่อนนะคะก่อนจะไปขี่ไดโนเสาร์ แอบเติมพลัง
ฉันก็ยังได้เสียงเพลงหนูน่ะ
เพราะไหม เพราะ ไหนทุกคนเติมพลัง อันนี้ นั่งรอเล่นไดโนเสาร์ <laughs> มาแล้วได้แล้วเอาแล้ว มาได้แล้ว ล้างมือ ล้างมือก่อน สนุกไหมคะ
สนุกมากสนุกที่สุด
สนุกไหม สนุกไหม
สนุก
สนุกพี่ป่าสนุกไหมสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ค่ะไปเดินไป
เดี๋ยวเราจะมาขี่ไดโนเสาร์กันต่อนะคะ ทริปนี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะคะ เขาจะรวมไดโนเสาร์หลายๆสายพันธุ์มาสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้กับเด็กๆได้เยอะเลยค่ะ
เฮ้ย
นี่เลยค่ะไฮไลท์ของงานนี้ เขาจะมีไดโนเสาร์ออกมาไล่กัดเด็กด้วยนะคะ
แล้วแม่มาดูนะ กลัวหรือเปล่า กลัวหรือเปล่า ดูคนไม่กลัว ทุกคนอย่าไปดูไดโนเสาร์เดินได้
เข้าไปได้ไหมอ่ะไปดูมันอ่ะ
เอาทักทายดิ เราไปถามดิ เด็กร้องไห้ กลัวหรือเปล่าเล่นกลัวหรือเปล่า กลัวหรือเปล่า มีคนอยู่ข้างในดูกลัวไหม กลัวไหมหรือไม่กลัวไหม กลัวเปล่า กลัวหรือเปล่า กลัวหรือเปล่ากลัวหรือเปล่า
แม่พอมันกัดคนเจ็บไหมอ่ะ
ไม่กัดหรอกเขาหลอกเล่นเขาหยอกไปดูดิ เอาไปดูดิกลัวไหมดูดิเอาไปดูใกล้ๆดิ จับดิจับขาจับขา ไปตามมันดิ กลัวเปล่า เอายืนเร็วๆยืนถ่ายรูปตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ หนึ่งสอง
มันกลับบ้านแล้วเหรอ
ไปมันกลับละ อันนี้ก็พักเหนื่อยนะคะ
พักเอือ
หลังจากโดนไดโนเสาร์ไล่มา
กระป๋องน้ำโค้ก
เป็นขานี่เราก็จะไปกันแล้วนะคะ
ตอนนี้เราก็จะไปกันแล้วนะคะ แล้วก็กำลังคลิปหน้านะคะเพราะว่า
บ๊ายบาย
ไดโนเสาร์กลับแล้วเฮ้ยแม่นี้หวานอ่ะหวานหวานหวาน ท่านผู้ชมค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย